มามาแซ่บๆนำกัน โอ้ย พู้นน่ะ ยั่วๆเลยพี่น้อง ป๊าด เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง บ่ได้ซื้อ โอ้ น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพบกับบ่าวอ้วนกับครูแว่น ในรายการแซ่บนัวครัวบ้านเฮา ชาแนล นะครับ มื้อนี้เฮามาในเมนูกุ้งดองซีอิ๊วพี่น้อง
หน้าตาเป็นสีแปลกๆ
เฮ็ดเองนะพี่น้อง อยากกินแฮง เฮ้ยแซ่บ ไปซื้อเขาก็สองสามร้อยพู้นเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่ากุ้งดองซีอิ๊วบ่
สิสิโอ้
ซีอิ๊วเกาหลีบ่
แม่น แม่น กุ้งดองซีอิ๊ว บ่าวอ้วนเฮ็ดเอง เฮ็ดง่ายๆบ่ยาก
เบิ่งพี่น้องมันสิเป็นแนวใด ป๊าด
บ่เว้าหลายยายห่าง ตัวนี้ก็เราก็สิมากินกับ นี่ก็สิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครูแว่น ละเฮ็ด ตัวนี้เราก็เป็น
วาซาบิกับ
<laughs> บ่เห็น มันสิกว
<laughs> วาซาบิกับซอสโชยุเนาะ
อืม โซยุ
ป๊าด
วาซาบิกับซอสใส่กันก็สิรวมกันก็สิเป็นวาซาบ
โอ้ยบ่จักนำดอกเด้อ เอิ้นบ่ถูกนี่
มา
กุ้งเน้นๆตัวเบ้อเร่อเบ้อร่า
โอ้ใส่ผักละ อ่า มันบ่กรอบเหรอ
โอ้ย อ๋อมันถูกลม
อืม
ต้องเอาออกมาทีละอันนะพี่น้อง กินแนวใดล่ะบาดนี้ กินยังไงก่อน
อืม
ฮะ กินแนวนี้บ่ มันถูกลมบ่เด้
ปึ๊บ
ถูกลม
นี่นะพี่น้อง
อันนี้ห่อบ่
เอากระห่อว่างปึ๊บ กระเทียมใส่
คำใหญ่แท้บาดนี้
ปึ๊บ
ห่อใส่กุ้งบ่
อืมห่อใส่กุ้งเข้าไป
อ้าวเพิ่นว่าใส่จั่งซี้พี่น้อง
อืม
ป๊าดโตกุ้ง เอาใส่ไปนี่ว่างไปหนึ่งคำ กระเทียม
ใส่กับผักบ่หลายยายห่าง กินโลดพี่น้อง
<laughs> บักพริกจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ใส่หยังบัดนี้
ใส่ปาก
อืมบ่แม่น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวกระเทียมใส่จักหน่อย
เบิ่งสดน้ำแม่งน้อยพี่น้อง
อ๋อซดน้ำพร้อม
โอ้ยสุดยอด
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป ห่อบัดนี้พี่น้องห่อ
โอ้แซ่บ
คือคำใหญ่ค่ะ ไปเด้อ
ตัวนี้เขาเฮา
อืม อืม หอม
สุดยอด นี่ก็จะมีปูอัดพี่น้อง
อืม
ใส่กับน้ำจิ้ม
อืม หายจังเลย
เป็นแนวแซ่บๆ
อืม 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 มันจะมีความแบบ
มีเลยครับวะ
อืมอืมเผ็ดหอมซอส
มีความหอมซอสแล้วก็สิเป็น
อืม
บ่าวอ้วนใส่
อืมอืมอืม
ใส่
อืม
เป็นซีอิ๊วจำยี่ห้อบ่ได้พี่น้อง
อืมอร่อย
อืม ข้าวนี่เราจะโรยงาจักหน่อยนะ
อืมปูอัด เอออร่อยว่ะ กินแบบข้ามแบบเพื่อนเนี้ยอาหารญี่ปุ่นบ่
นี่แหละพี่น้อง
อืม
เอา
ได้อยู่
เอาก็สิใส่
เอาข้าวใส่บ่ อ่าเบิ่งกันนะ คือสิเป็นคำตาเหลือกใช่ปะเนี่ย <laughs> คำใหญ่มันจิตาเหลือกเลยพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องโอ้
เบิ่งเอากุ้งออก
เน้นๆ
เดี๋ยวจะฝากเอาแกะหางกุ้งซะก่อนมึงหันมันแทงคอเว้ย อืมตัวใหญ่มากเลยอะ เน้นๆกุ้งดองซีอิ๊วเงือกหนามแลนแล้ว
ใส่กระเทียมนิดหน่อยครับ
อืม หัว ใส่เข้าไป อู้กุ้งเด้งมากเลยอ่ะกุ้งตัวแบบใสๆเนี่ย ใส่กระเทียม กระเทียมเข้าไปสองกลีบ อืม ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดจักหน่อย ใส่ลงไป
หยุดบ่ได้เลย
โอ้หอโอ้คือคำใหญ่ค่ะพี่น้อง อืมไปค่ะ อืม
ถูกใจครับ
อืม บอกเลยเขามีแบบว่าแซ่บ อืม อืม อร่อย อืม
นี่เขาสิ ใส่ปูอัดนะ พี่น้อง ถ้าวาซาบิจักน้อย
อืม
กับพัน จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมอร่อย มึงหันถือขิงป่ะ
อืม
<laughs> น้ำเป็นกระเทียมพี่น้อง
นี่ นี่ขิงนำ
อืมขอขอเยอะหน่อย
สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ
ปูอัด อืมจิ้มน้ำนะ อืมหืมวาซาบิ
พี่น้อง
อืม อืมเอากรอบกัน
เป็นจั่งใดเด็ดบ่
ใช่อร่อยมาก
บ่ว่าจะไปกินแต่อยู่ร้านเนาะ
อืม หอมงาไปหน่อยหุ้ยงาลงไปยังไง
นั่นล่ะ งาขั่วเด้อพี่น้อง
อืมงาขวดสีขาว
นี่ ใส่สาหร่าย
ๆอร่อยว่ะ
หั่นจักหน่อย
ครับ
เนาะ
โอ้ย กุ้งเด้งอ่ะ กุ้งเนื้อแบบเด้งๆเลย
ใส่ข้าวจักหน่อยพี่น้อง ข้าวเราโรยงาขั่วเออหอม
อืม กุ้งแบบเด้งๆอ่ะ โอ้โอ้โอ้ อืมขออนุญาตใส่มือได้บ่ ใส่มือดีกว่า อืม เนื้อกุ้งเด้ง
สุดยอดเลย
ๆห่อสาหร่ายลงไป
บ่าวอ้วนสิใส่วาซาบิจักหน่อยพี่น้อง
อืม
ผักกาดหิน
อืม ครับ
พี่น้อง ปึ๊บ
อืม อร่อย ตาขาวใจ
ยิ้ม เอาบ่
อืม
เอาเลยสาหร่าย
ผัก เข้ากันเข้ากัน
น้ำมันว่ามันสิเค็มเนาะ มันบ่เค็มเด้ หอม
อืมหอมสด
อืม
เนื้อกุ้งแบบเด้งมากพี่น้องตัวกุ้งสิหวานฉ่ำบ่มีกลิ่นคาวด้วยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ
แซ่บเสยพี่น้อง
อืม
<laughs> นี่แหละ สดบักพริกกระเทียมจักหน่อยพี่น้อง
ไม่มีกลิ่นคาวเลยจริงๆอร่อยมาก ไม่เป็นไร ขั้นไป
สุดยอดสุดยอด
จิ้มวาซาบิ อืม หอม
แซ่บหลายบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง
อืมแล้วขอคำหนึ่งไง อืม
ตุ้ยซอส กินผักแก้มเราก็เป็นผักกรอบนะ
อืม อร่อยจริง
ใส่ข้าวจักหน่อยครับ
อืม อืมชอบเมนูนี้ ผ่าน
แซ่บเสย
เมนูตุ่มเห็ดเอาพี่น้อง
เบิ่งพุ่นนะพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะกุ้งอู้ เบิ่งเลยพี่น้อง
ชอบกินปูอัดอ่ะกินอีกได้ไหม
อืม
ปูอัดกับข้าวกินง่ายป่ะพี่น้อง
อืม
ซอส อืมเราทำกินเองก็ได้ไม่ต้องซื้อ
เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นแซลมอนพี่น้อง
อืม อืม
เคล็ดลับแต่ว่าไม่ลับ
เคล็ดไม่ลับ
เคล็ดขัดยอก คุณนะพี่น้อง เบิ่งใส่
อืม อืมนิดหน่อยใช่เปล่า
ซีฟู้ด ตรงกันจะบะ
อืม อร่อยมากเลย คือมีความหอมของงา ความหอมของ อัน น้ำซอสเนาะ
อืม คุณนะพี่น้องอู้
เข้ากันเข้ากัน
ตัวจังแบบ พริกก็บ่เผ็ดเลยพี่น้อง
เนื้อแบบใสเด้งๆฉ่ำๆอ่ะ ไป อ๋อ เอ้ยเป็นไง ไปจ้า อืม อืม
สาหร่ายจะเปิดจะเปิดจะเปิดไว้โดนนะเปิดเสื้อห่อพี่น้อง
อร่อย
เอาแบบด้วย
อืม อืม อืม
มันยังดอกมันสิ ต้มเขามันสิเหี่ยวพี่น้อง
อืม อืม
ใส่มือขออนุญาตใส่มือพี่น้อง
ใส่ไป ครับ
ต้อง ถ้าต้องดึงหางมันออกเนาะเดี๋ยวนะ
อืม
ให้กินง่าย
หามันจะฆ่าข้อ
ดูนะ ห่อห่อจักหน่อย
ดีงามมาก
มันเป็นเกาหลีพี่น้อง
เกาหลีกินเกาเหลา <laughs> อืม
กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี
เอาใส่มือเลยนะมา อืม แซ่บพี่น้องกินแบบบ่ปลาเลย บอกไปเลย
งวบงวบ
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้สาหร่าย แล้วก็ข้าว
อืม
อืมไอ้ข้าวมันยังไง ห่อลงไป กินกับข้าวกับสาหร่ายก็แซ่บอ่ะ
เนี่ยคนมันเฮ็ดแซ่บเนาะ
<laughs> หุงข้าวซื่อบ่
เอ้ยหุงข้าวหุงข้าวกินง่ายๆก็แซ่บเด้
อืมเอาเบิ่งซั่นกินกับซอส เอาเบิ่งเด้อ อืม ใส่ซอสลงไป อืมเบิ่งพี่น้อง เราว่าแซ่บอีหลีบ่ อืม นะจ๊ะ
กระดาษทิชชู่
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดแนวกินเนาะพี่น้องมื้อหน้าเนาะ หุงข้าว
หุงข้าวกินกับซอส
<laughs> ซื้อสาหร่ายแล้วก็ใส่ซอส อืม อร่อยนะได้อยู่
ระดับโปรเฟสชั่นอลเขาเห็น
อืม คักเลยเนาะ
คุณนะเปื้อนเบิดเลยพี่น้องโอ้
อืม
ยางหัวมันแซ่บเนาะ
จริงๆแบบถ้าไม่ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ
ก็ได้เนาะ
มันก็อร่อยอยู่แบบ แต่ว่าแบบผู้ใดแบบอยากตัดความหวาน ของกุ้งแล้วก็แบบน้ำซอสจักหน่อยตัดเลี่ยนเนาะ ก็ใส่ลงไปได้เนี่ยใส่กันนี่อร่อย เนี่ย เอาไปเบิ่งชนแก้วแน่ <laughs> ไอ้สิชนแก้ว อืม อืมคุ้มเลยเนาะ
อืม คุณนะโอ้เด้งเลย
น้ำก็แบบเด้งๆใสๆ ความแบบเด้งๆ พริกแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ด
จักช้อนจักมือเลย
มีสิบนิ้วก็ใส่เบิดสิบนิ้ว
อืมนี่แซ่บ
ช้อนพร้อมอืม
แบบโอ้
อืม
ใส่ดี เขาดองไว้ประมาณสี่ สี่ชั่วโมงพี่น้อง สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงขึ้นไปห้ามเกินสิบสองชั่วโมงพี่น้อง ถ้าเกินสิบสองชั่วโมงน้ำซอสมันสิเข้ากุ้งหลายโพด
อร่อยมาก ขอสาหร่ายหน่อยแผ่นหนึ่ง
สี่ถึงหกชั่วโมงพอดีพี่น้อง บ่าวอ้วนบ่ได้ดองอันนี้บ่าวอ้วนดองเย็น ดองแล้วก็ เทน้ำซอสใส่เอาเข้าตู้เย็น
ราดซอสลงไปโซยุกับวาซาบิ ห่อข้าว
อืมครูแว่นเรากินข้าวเบิดเลยพี่น้อง
อืม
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 เอาไปเลย
ผ่านอร่อยมาก
อิ่มเลยเด้อบัดนี้ เอ้า ให้เวลาพักผ่อนเนาะพี่น้อง
บ่เบิดไหมพี่น้อง
บ่เบิด
มันหลาย
มาฮอดกับมุมใส่มุมใส่เนาะแซ่บครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนกับครูแว่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็กิน กุ้ง กุ้งดองซีอิ๊วนะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ แซ่บๆพี่น้องเนื้อเด้งๆอู้ย อย่างแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บ
อันใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจักใส่มือจักใส่หยังแหน่เนาะ เอาผู้ใดได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับอยู่ดีมีแฮงนะครับอยู่แดงมีฮี <laughs> อยู่เย็นเป็นสุขเนาะร่ำๆรวยๆเนาะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ฝากไว้เด้ออย่าลืมกด Subscribe ให้บ่าวอ้วนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บเสย